เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋านะคะ มีรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับรถกระบะทำมาหากิน ราคาถูกผ่อนสบายๆนะคะ วันนี้มีมาเสิร์ฟให้อีกแล้วนะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ใกล้ๆนี้เลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะเข้ามาชมรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับ Isuzu D-Max สองจุดห้า ตัว S นะคะ ซึ่งไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมได้สีขาวมุกมีแคปเปิดได้นะคะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ค่าตัวถูกด้วยนะคะ ค่าตัวเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอาใจสายคนอยากได้กระบะราคาถูกไว้ทำมาหากินและที่สำคัญได้รถเกรด A ไว้ใช้งานด้วยนะคะ สเปคตัวนี้นะคะก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นโฉมก่อนเปลี่ยนตัวเป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ D-Max คันนี้นะคะ ได้โคมไฟด้านหน้าสวยๆใสๆนะคะ สวยๆใสๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจังด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้อีซูของเขานะคะ ตรงกลางจะเป็นสีแดงนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อมทะเบียนหนึ่งทะเบียนเท่าทหาร สามสองหกห้า คันนี้ยังไม่ได้นะคะ คันนี้ ยังไม่ได้มีคนจองนะคะ ยังโสดอยู่เลยนะคะ คันนี้รอเจ้าของลูกค้าที่มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำ แต่ถ้าใครมีไม่ถึงสามารถเอาสามีภรรยามาร่วมรายได้กันได้ ออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สวยๆ ได้รถสวยๆ เดิมๆ แน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน รถปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะอ่ะไปชมในส่วนของตัวด้านใต้ซุ้มล้อกันบ้างนะคะ ใต้ซุ้มล้อนะคะ ให้เห็นสภาพสวยๆเดิมๆนะคะน็อตตัวน็อตทุกอย่างไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กอลลอยนะคะ โรงงานยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าจบคันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะมีการนะคะ เปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ดูจากตัวดิสเบรกนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆคงสภาพเดิมมากเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของ อ่า ใต้แคสซีต่างๆนะคะ โครงสร้างรถบอดี้รถนะคะ เป็นของเดิมนะคะอ่าลูกค้าคนไหนได้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนตัวของกระจกตรงนี้นะคะ เป็นตัว S นะคะ ก็เป็นตัวพับมืออยู่นะคะ แต่ว่าปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ที่เปิดเป็นแบบโครเมียมนะคะ จากสภาพสีรถนะคะ ตัวบอดี้รถนะคะ โครงสร้างค่อนข้างจะเดิมนะคะ ใหม่ก็คือเป็นรถเกรด A นั่นเองนะคะ คุณลูกค้านะคะ ได้ไปใช้งานแบบเดิมๆสวยๆเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวใต้แคสซีกันบ้างนะคะ ใต้แคสซีไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีนะ ของเดิมของแท้เลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แม็กทั้งสี่ล้อก็อยู่ในสภาพสวยและสมบูรณ์แบบนะคะ สวยๆเดิมๆเลย อ่าราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ บอกเลยนะคะ บอกเลยยังไงก็คุ้มนะคะ สภาพรถดีเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ไฟท้ายเดิมมีกันชนให้นะคะ liner อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ รถจอดกันแออัดมากเลยนะคะ น้องก็จะจะเปิดท้ายให้ดูนะคะอ่าในส่วนของตัวนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ด้านท้ายนะคะสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวน็อตน้องก็จ๋าเปิดฝาท้ายกระโปรงลงไม่ได้เพราะว่ามีรถข้างหลังขวางอยู่นะ แต่น้องจ๋าให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ อยากเดินทางมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ แนะนำให้มาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาก่อนนะคะอ่าอย่าเพิ่งตกใจน้องจ๊ะจ๋าทำไมดุมตัวนี้หายนะคะ มันหลุดออกมาจากเจ้าของเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ให้นะ รีวิวให้ดูชัดๆเลยแบบนี้เลย จริงใจจริงใจไปเลยนะคะ คุณลูกค้านะอ่า แคสซีเดิมนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยแก้ไขนะคะอ่ารถของเรานะคะก็แค่ดุมตรงกลางนะคะ แค่เอามาใส่สวมนะคะ ใส่ลงล็อกก็ขับได้แล้วนะคะ แต่ไม่ให้ลูกค้าไปสภาพนี้แน่นอน มาชมความสวยความเดิมภายในกันเลยนะคะ ภายในเนี่ยนะคะ สวยๆนะคะอ่ะ ขอเอาใจคนรักหญ้าด้วยกันนะคะ ใครอยากได้รถสภาพสวยๆถูกๆนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ ซื้อได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ น้องจ๋าไม่เลือกอาชีพลูกค้าแน่นอน ขอเพียงอย่าติดแบ็คลิสต์แล้วก็ ขอให้รายได้ได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะอ่ะตัวน็อตนะคะ ตัวน็อต จากแผงแคปนะคะเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ สติกเกอร์จากกระจกยังเดิมทั้งหมดเลย นะคะนี่คือรถสภาพเดิมนะคะ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะ บอกไว้ก่อน ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะตัวเบาะนี้นะคะก็เป็นสภาพเบาะหนังนะเบาะหนังนะคะพำนักพิงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ รถคันนี้ไม่เสื่อมสภาพเลยก็คือเอาไปวิ่งใช้งานได้เลยนะคะ ยาวๆลูกค้าจ๋านะ แล้วก็ในส่วนของตัว รอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานเนี่ยยังอยู่อยู่เลย เดิมกว่านี้น่าจะมีแค่ป้ายแดงแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ อ่าสภาพเบาะคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ติดเบาะหนังนะคะ หุ้มเบาะหนังเดินด้วยด้ายตะเข็บสี นะคะ แดงนะคะ แดงดำนะ สวยๆเดิมๆแผงประตูสีดำ นะคะ เฮดรูมสะอาดสะอ้านคุณลูกค้านะ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๋ามานานและติดตามน้องจ๋ามาสักพักหนึ่งแล้วก็จะเห็นเลยว่าน้องจ๋ารีวิวรถแต่ละคันนะคะ รีวิวตามความจริงและรีวิวตามสภาพนะคะคันไหนว่าสวยก็ว่าสวยคันไหนมีตำหนิจุดเก็บตรงไหนน้องจ๋าก็จะแจ้งไปในคลิปนะคะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคุณลูกค้าที่จะตัดสินใจเช่าซื้อรถมือสองคุณภาพดีๆหนึ่งคันไว้ใช้งานนะคะ รับรองยังไงก็ไม่ผิดหวังเพราะว่าน้องจ๋าไม่โกหกลูกค้า ในส่วนของเกียร์นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์แบบ ห้า speed นะคะ ถุงหุ้มเกียร์สวยๆเดิมๆนะคะ รวมไปถึงตัวแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ระบบวิทยุต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะอ่ะมีกล้องเจ้าของเดิมน่าจะติดกล้องถอยนะคะมาให้นะคะ แต่สภาพเครื่องยนต์เนาะจ๋าแจ้งไว้ก่อนเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจริงๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆจริงนะคะ เพราะที่เพชรยนต์เน้นขายรถสภาพเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าชนหนักพลิกคว่ำโครงสร้างไม่เดิมเขาไม่นำเข้ามานะคะ ที่ที่นี่คือบริษัทเพชรยนต์นะคะ ทุกอาชีพบอกได้และต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อรถกับจ๊ะจ๋าได้นะคะนะอ่ะสเปคแบบนี้นะคะ สองจุดห้า นะคะ ตัว cab นะเหลือคันเดียวราคาไม่แพงนะคะ กดติดตามไว้เลย หรือว่ารีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะมาเป็นครอบครัวนะคะ เพชรยนต์ด้วยกันนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีนะคะ ดูแลลูกค้าทุกๆจังหวัดเลยนะคะ ทุกๆวัยทุกๆเพศนะคะ ทุกๆเพศมากกว่าเนาะยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะคะะใครสนใจนะคะไว้ทำมาหากินลงไร่ลงสวนนะคะค้าขายนะคะพ่อค้าแม่ขายเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะวัยรุ่นทำกินนะคะ ประมาณนี้อยากได้รถผ่อนถูกๆนะคะ เอามือสองไปใช้ก่อนต้นทุนน้อยนะคะ รายได้สองเท่าก็อยู่ที่ หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน ต่อเดือนอ่ะโอเคนะให้น้องจ๋าดันเคสให้ จัดได้แน่นอนนะคะ ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยกลางคนนะคุณพ่อคุณแม่อาชีพข้าราชการวัยเกษียณนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะ ลองปรึกษาน้องจ๋าดู เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ ความสวยความเดิมของคันนี้นะ ค่ะสภาพเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องเลยนะคะคานหน้าคานเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้านะคะคานยึดหม้อน้ำเดิมนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ของแท้ของเดิมนะคะ ไม่มีโกหกลูกค้านะคะนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องอ่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รอยซึมจากน้ำมันเครื่องไม่มีนะคะ ลูกค้าดูกันชัดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์วิ่งใช้งานได้ปกติ เรามี warranty ร้านให้นะคะ ซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำรับซื้อคืนนะคะ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีให้ภาษีพรบตรวจน้ำมันเครื่องเรามีให้นะคะ พูดว่าเรามีบริการหลังการขายคอย support ลูกค้านะคะ ซื้อรถมือสองทั้งทีต้องเชื่อมั่นนะคะ ต้องดูรถดีๆนะคะ ต้องดูรถคัดเกรดต้องดูรถให้เป็นนะคะ ถ้าไม่ชอบคันนี้นะคะ มีคันอื่นให้เลือก มีเลือกเยอะนะคะ เรามีตัวเลือกให้คุณให้คุณลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะ ขึ้นที่ว่าลูกค้าจะพอใจในสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าในการใช้งานหรือไม่นะคะน้องจะแนะนำให้ลูกค้าได้ทุกทุกท่านเลยจริง ๆ เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าจริงๆนะคะ บริการด้วยใจนะคะ บริการประทับใจนะคะ แนะนำเลยนะคะน้องจ๋า ไม่ดูถูกอาชีพลูกค้าแน่นอนนะคะ ขอเพียงมีเอกสารยืนยันที่มาที่ไปของรายได้ แล้วก็เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะ ผู้หญิงผู้ชายซื้อได้หมดกระบะนะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ จะเป็นเกียร์ manual ออโต้เอาตัวสูงตัวเตี้ยนะคะ น้องจ๋าก็มีคันอื่นให้แนะนำนะคะ แนะนำให้โทรถ้า ไลน์ add เข้ามายากนะคะ แนะนำให้โทรสายตรงหาน้องจ๋าได้เลยนะคะ ก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ คุณลูกค้าเนาะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ